ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมก็อยากจะให้ความมั่นใจกับทุกๆท่านนะครับว่าทางเราจะพยายามติดตามตัวผู้ต้องสงสัยและ ผู้ต้องหานะครับแล้วก็คนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
เราจะต้องจับให้ได้นะคะ อ่ะคุณแพรวาล่ะคะ
นั่นสินะคะ หนูน่าจะแค่อยากบอกว่า ไปตายให้หมดเลย
อุ้ย พูดแบบนี้แรงนะแปลว่าอะไรอ่ะตายกันได้หมดนะ
เก็บไว้ค่ะ
เก็บไว้เก็บไว้
พี่ตุ๊กคะ
ตระกูลดิฉันจะต้องเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ
เอาละสิความยิ่งใหญ่ จะต้องนำมาซึ่งอะไรก็ต้องติดตามกันนะคะขอบคุณตัวแทนตระกูลเอื้อเทพาทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือดังอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอขอบพระคุณนะคะที่ได้ขึ้นมาให้ปากคำที่ฟังแล้วชวนสงสัยว่าใครกันแน่นะคะที่ฆ่าคุณอนุสรณ์ค่ะเอาล่ะ มาแล้วฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง